อืม
อาจารย์แมนแสนสถาน
ครับ
ลงนะเนี่ยมหัศจรรย์มิติใหม่ลงอะไรบ้าง ไข่จูรูก้นกันลงได้หมดแล้วฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอาจารย์แมนออกมาโบกธงยอมแพ้แต่ก่อนจะยอมแพ้แกเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วครับ
เออ ครับ อืม
โอมนะข้าจะให้บังเกิดเปิดเป็นโมเปิดเป็นพุทธเปิดเป็นโทเปิดให้คนมารักเปิดให้คนมาหลงเปิดให้คนมางงเปิดให้คนมางวยเปิดให้คนมาอำนวยเวลาวันนี้เป็นทั้งตำบลใดทั้งผู้ชายผู้หญิงให้รักดูเมตตาสารพัดศัตรูวินาศสันติรักในตัวรักในตนรักในกามรักใน สรรพสิ่งทั้งหลายในตสิทธิเวลาวันนี้โอมพุทธังประสิทธิโอมธรรมังประสิทธิโอมนะประสิทธิโอมโมประสิทธิโอมพุทธประสิทธินะประสิทธิมหาประสิทธินาจุตินะจุตังเปิดเป็นเมตตาเปิดเป็นมหานิยมเปิดให้คนมารักเปิดให้คนมาหลงเปิดให้คนมางงเปิดให้คนมางวยในเวลาวันนี้จงมาจุติจงมาจุตังด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ลงนะดากทอง
แล้วก็เลียให้ด้วย
โอ้โฮ
เก้ารอบเหรอคุณว่า
แผลบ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 เก้า
สามรอบเออเก้ารอบ
เก้ารอบ
รอบ
อืม
ถ้าอยากได้ความมงคลก็เก้ารอบ
คือแล้ว
ล้วงเข้าไปหมด
แล้วเวลาลงอ่ะคือดิฉันอ่ะไปไปดูอาจารย์ที่เขาโดนแชร์ทุกคลิปเลยนะพี่ต้น
อืม
คือณ ดากทองเนี่ยก็เลีย
ฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นณ จูทอง
เออจู
อืม
อุ้ยอาจารย์ดวบแบบสุดโคนเลยนะ
อ่ะจูเพชร
ใช่แล้วอาจารย์ทำดิฉันพยายามนับด้วย
ฮะ
หนึ่งสองสามเออเก้าจริงว่ะ
เหรอ?
จริง
ผมเนี่ยดูอาจารย์ผมก็ว่าผมก็ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่กิ้งนับให้ผมด้วย
เออ
ไม่คืออยากรู้ไงว่าแบบว่ามันมันเป็นเออกี่รอบ
กี่รอบอ่ะ มันมีตัวเลขของความมงคลอยู่เ
ใช่
เออ
ห็นไหม
ไง
พอดากทองล้วงเข้าไปปรับปรับปรับเก้ารอบ
เออ
มงคลแน่ถ้าจูเพชรรับรองว่าเด็ดเพราะอย่างน้อยสาม
เออ ครับ
อืม
นะฮะนี่คือระดับตำนานมิติใหม่ในการลงนะเราจะเคยเห็นสาลิกาลิ้นทองเอาแลบลิ้นมาลงแป๊บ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 หน้าผากเอาแปะท้องแปะท้องโบกก็ตามทีก็แค่นี้แต่ว่ารอบนี้กลายเป็นณดากทองกับจูเพชร
อืม
อืม
เด็ดสารตีจริงๆเลยครับไปไปมามางานนี้เลิกฮะ
อ้าว
จุดซ่อนเร้นขอเลิกดีกว่า
เลิกแล้วค่ะ
เลิกเลิกแล้วครับแม้จะทำมาเป็นสิบยี่สิบเกือบยี่สิบปี
เลิกกี่วัน
เฮ้ยเลิกหมดเลยดิ
ไม่ไม่ทำอีกแล้วเหรอ
ถาวรถาวรเลิกเลยงานนี้ขอเลิกเลยแม้จะมีลูกศิษย์ลูกหาครึ่งร้อยคนทำครึ่งร้อยนะ
เหรอ?
เป็นห้าหกสิบคน
เออ
ทำแบบนี้มาแอ่นก้นให้กับลูกให้กับอาจารย์ได้เลียไปเนี่ยได้ลงณไปเนี่ยครึ่งร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ขอบอกแต่บอกตอนนี้เลยโบกธงลาเลิกจุดซ่อนเร้นทุกส่วนฟังอาจารย์แมน
ที่ได้ตกลงกันไปแล้วก็คือทำอย่างอื่นปกติ แต่จะไม่มีลง ลงจูลง ตูดหรือว่าลงอวัยวะพวกนี้แค่นั้นครับ ทุกอย่างก็คือทำปกติ แต่ว่าจะ save ในเรื่องของ ความสะอาดถูกอนามัยแล้วก็ในเรื่องของอวัยวะแค่นั้นเองครับ ปกติก็ทุกอย่างก็คือทำได้ปกติเลย แล้วก็ปรับเปลี่ยนว่าเออถ้ามันความจำเป็นตรงนี้มันไม่มีเราก็ตัดออกไปก็แค่นั้นเองครับ ก็คือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เสมอ อันไหนดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนอันไหนไม่ดีแล้วก็เอาออกอะไรต่างๆ มันก็มันก็แค่นั้นเองครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเอออันนี้มันไม่สมควรแล้วก็ควรยุติแล้วก็ทำปกติแค่นั้นเองครับอ๋อก็ก็ต้องก็ต้องขอโทษสังคมนะครับที่ว่าทำเกินเหตุทำเกินเลยทำเกินไปให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ทำให้วงการเสื่อมเสียอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าก็ต้องขอขอโทษจริงๆครับเพราะว่ามันก็ทำเกินเหตุจริงๆทำเกินไปจริงๆเราก็ต้องน้อมรับเอาไว้ครับต่อไปก็จะไม่ทำเกินเลยครับก็จะอยู่ในขอบเขตที่พอดีพองามครับ
จะเอาแบบไหนที่เดิมทีเป็นมิติใหม่จะเลียเก้ารอบบวบหนึ่งรอบสามรอบตามทีเลิกแล้วจ้ะ
อืม
เลิกแล้วนะ
เลิกแล้วจ้ะเลิกวิธีการแบบนี้แต่ยังลงนะอยู่นะพี่บอลก็ไปได้
เออ
ลงนะธรรมดา
หน้าทองธรรมดา
อ๋อที่หน้า
ที่หน้า
ที่
สาลิก
สาลิกาที่
มือ
า
มือที่โอได้หมด
ได้หมด
ได้หมดแต่
เออ
อ๋อ
ว่าถ้าเป็นวนแบบลงนะดากทองจูเพชรอันนี้เด็ดอะแต่ไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วนะครับและ
ไม่เอาแล้ว
อืม
ที่ทำแบบนี้อย่ามาโทษอาจารย์ให้โทษครึ่งเดียวทำไมลูกศิษย์อยากได้
อ๋อเขาขอ
ลูกศิษย์เป็นคน request
request
เออ
เป็นคนขออาจารย์ก็เลยจัดให้
มา
ครับ
จัดมาจัดไปบอกต่อๆกันกลายเป็นตำนานบทใหม่ทันท
อืม
ี
ซึ่งพอทำแล้วมีการบอกต่อๆกันนี่แสดงว่า คนที่เขาทำไปแล้วเนี่ย
ได้เหรอ
เขาเชื่อไง
เออ
เขาเชื่อว่ามันดีจนแบบเพื่อนถามว่าเฮ้ยพี่ทำอะไรมาวะทำไมดูปังขึ้นขนาดนี้
อ๋อก็เลยแอบกระซิบกัน
กระซิบกระซิบบอก กระซิบบอก
ดักทอง
โอ้
อืม
เก้ารอบ
คราวนี้ไปเลยห้าหกสิบคน
โอ้โห
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นตำนานจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะมันไม่ใช่แค่คลิปที่อาจารย์มาวนๆเวียนๆแถวๆอวัยวะเพศตอนนี้คลิปอวัยวะเพศของอาจารย์ก็ว่อนเน็ตเหมือนกัน
ฮะ มีมงั้นเหรอฮะ
เหรอ
ไอ Onlyfans อะไรเหรอ
อ๋อ
เขาก็ยอมรับแหละว่ามันเป็นอดีตของเขาจริงๆนะคะคุณผู้ชมทุกคนเคยมีอดีตกันทั้งนั้นแต่พอมันเป็นข่าวก็โดนขุดมาเหมารวมกันหมดเลยอย่างบุคคลที่เป็นอดีตท่านหนึ่งนั่นอยู่ตรงข้างพี่บอล
อืม ครับ
ปู่
อดีตปู่มหามุนี
ฮะ
เออ
ใช่ป่ะเขาเป็นอดีตใช่ป่ะ
เป็นอดีต
ตอนนี้เขาไม่เป็นปู่แล้วใช่ป่ะ
แต่ตอนนี้ต้องเรียกปู่เหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
แล้วแกกลับชาติมาเกิด
จ้ะ เออ
<laughs>
<laughs> ไม่แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เวลานั่งพูดเนี่ยอู้นี่อยู่ในฐานะผู้ที่เคยมาก่อน
ฮะ
อืม
หมายถึงว่าเคยอยู่ในสายมูมาก่อนนะคุณผู้ชมแต่ว่าอดีตปู่มหามุนีไม่เคยไปลงลึกลงล้วงลงลิ้นอะไรแบบนี้เลยแม้ว่าจะเชื่อในเรื่องสายมูเหมือนกันแต่ว่าปู่มหามุนีบอกว่าเห็นต่างกับอาจารย์แมนนะเห็นต่างเลยไอ้เรื่องมาลงนะดากทองจูทองพวกเนี้ยดูคลิปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะนี่มันเกินครูนะ
อืม อืม
ครูเนี่ยสอนเท่านี้ล้ำเส้นไปมากกว่านี้มันเกินครูไปแล้วซึ่งก็เตือนอาจารย์แมนไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็แล้วแต่คนทำพิธีไม่มีสิทธิ์จะไปสัมผัสของลับของลูกศิษย์ทั้งนั้นแบบนี้ถือว่าเป็นแค่ความเชื่อของบุคคลที่ยังคงมีกิเลสตัณหาอยู่ค่ะ
เข้าใจผิดหรือหลงผิดสำคัญผิดไปเองคิดว่ามันแยกระหว่างความเชื่อกับความชอบซึ่งในคุณลักษณะของน้องเนี่ยคือน้องมีความชอบตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็เลยด้วยความที่เขาเป็นอาจารย์เขาก็เลยคิดว่าไอ้สองสิ่งเนี้ยมันเอามารวมกันได้นะครับก็เลยกลายเป็นปัญหาของทางสังคมซึ่งตรงเนี้ยผมก็ได้แนะนำน้องไปเบื้องต้นว่าขอนะขอให้หยุดถามว่าผิดไหมน้องก็บอกแล้วว่าผิดมันเป็นแค่ความเชื่อของบุคคลนั้นๆเท่านั้นเองหรือเขาเรียกว่าคนที่หลงอยู่ในกิเลสตัณหานะครับส่วนเรื่องพิธีกรรมเนี่ยนะครับมันเป็นความเชื่อโบราณโบราณซึ่งมีมาแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งพวกนี้บอกให้เลยว่าเสน่ห์ที่แท้จริงนะครับมันอยู่ที่จิตใจของเรา
โอ้โห
เฮ้ย หล่อเลย
เป็นไง
หล่อเบย
โอ้
โห
อันนี้คือคำพูดจากปู่มหามุนี
ปู เออ
เปลี่ยนแล้ววันนี้เปลี่ยนแล้ว
เอ
อุ้ย
อ
เฮ้ยหล่อ
หุยถ้า ถ้าเกิดว่าปู่มหามุนียืนจุดตรงนี้ได้ตลอดไปยาวๆนะ
อืม
นี่ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งคนที่ดึงสติความเชื่อได้เลยนะ
อินฟลู
เออ
โอ
เออเป็นอินฟลูด้านจิตใจระยะหลังเนี่ยปู่มหามุนีนี่ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะ
้ อ้าวแล้วก่อนหน้านี้อ่ะ
ดูเป็นร่างทรงร่างทรง
อ๋อมีองค์เลย
เออดูดูมีองค์ตลอด
เยอะหน่อย
เออเออ
เวลาแบบ ดูแล้วน่าจะคุยกับปู่ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่
โอ้ตอนนี้สบาย
ค่ะ
พอตอนนี้เป็นผู้เป็นคนหน่อยเออน่าจะคุยรู้เรื่องแล้ว
เออ
ฮะ
แล้วคำพูดคำจาดูน่าเคารพนับถือด้วยเพราะว่าเตือนดึงสติให้รู้ว่าแบบเนี้ยมันเกินครูไม่มีสิทธิ์ไปจับของลับของเขาทั้งนั้นทำไม่ได้อันนี้หลายคนกดไลค์รัวๆให้อดีตปู่มหามุนีเลยค่ะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมต้องกลับมาที่วิดีโอวอล
เออ
ทำไมฮะ
อืม
คุณเอมมี่แม็กซิม
พี่เอมมี่เคยทำเหรอ
ฮะ
อืมอย่าไปพูดแบบนั้น
ทำไมอ่ะ เอ้าแล้วมาไหม
อย่าพูดแค่ว่าพี่เอมมี่เคยทำพี่เอมมี่ถึงขั้นเป็นผู้ช่วยอาจารย์ช่วยทำเลย
เหรอ
แล้วลงได้ทุกที่กล้วยไม่เท่าไหร่แต่ไข่น่ารัก
อืม
เออ
ดูจาก
อันนี้
<laughs> ไข่ไก่
สายตา
เห็นแล้วไงลงแล้ว
เออลงแล้วฝั่งนู้นโอ้นั่นมันบักสมโอ
อ๋ออ๋อ
โอ้นั่นมันบักมะพร้าวน้ำหอม
คือลงที่หน้าอกเงี้ยเหรอฮะ
ที่หัวเลยพี่บอล
เหรอ
แปะหัวเลย
อืม
แล้วด้านล่าง จะเป็นโอ้โห
ลูกท้อ
ไอ้ลูกท้อเนี่ยเข้าใจ
นี่ อาหารทะเล
เออ
ไอ้หน้าลูกท้อเนี่ย
อาหารทะเลฟ้องร้องแล้วนะเตรียมเตรียมตั้งทนายอควาแมนแล้วนะ
เออหอยหอยเชลล์ <laughs> เออ
โอ้แปะยันฝาหอยอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องความเชื่อจริงๆซึ่งพี่เอมมี่บอกนะคะว่าตัวพี่เอมมี่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่หลงไหลในสายมูแบบนี้ด้วยเหมือนกันแต่การที่ไปลงอวัยวะเพศแบบนั้นถามก่อนว่าส่วนตัวพี่เอมมี่อ่ะรู้จักอาจารย์แมนเปล่าเพราะพี่เอมมี่ก็เป็นสายมูด้านนี้พี่เอมมี่ปฏิเสธก่อนเลยนะไม่รู้จัก
ครับ อืม
อ๋อไม่รู้จักนะไม่เคยทำ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแม้ว่าจะเข้าวงการสายมูด้านนี้มาเป็นสิบปีแล้วก็ตามแต่ว่าส่วนตัวไม่รู้จักค่ะเพิ่งจะเคยเห็นตอนเป็นข่าวนี่แหละแล้วถามว่าเห็นข่าวพี่เอมมี่รู้สึกไงเฮ้ยพี่โกรธนะ
อืม
พี่เอมมี่โกรธนะคุณผู้ชม
อืม
โอ้แต่หันหลังอะโกรธอาจารย์ที่มาแบบว่าลงลิ้นลงล้วงลงรูอะไรขนาดเนี้ยพี่มี่บอกว่ามันเยอะเกินไปแต่ตอนนี้อาจารย์แมนก็ขอโทษแล้วก็ให้กำลังใจไปแล้วกันส่วนไอ้เรื่องการลงดากลงอวัยวะเพศ
โกรธอาจารย์น่ะเหรอ อ๋อ
พี่มี่บอกงี้คุณผู้ชมจริงๆอาจารย์หลายคนก็ทำนะเฮ้ย
เหรอ ไม่ได้มีเฉพาะอาจารย์แมนใช่ไหม
เขาไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ย
เออ
อาจารย์หลายๆคนก็ทำนะก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยลงทั้งหน้าอกแล้วก็ลงทั้งช่วงล่างซึ่งตัวพี่เอมมี่เคยไปเป็นผู้ช่วยอาจารย์ที่ตัวเองนับถือเนี่ยช่วยลงให้กับลูกศิษย์ด้วยเพราะว่าแต่ละคนที่มาไม่ได้มีใครไปบังคับขู่เข็นเขาค่ะทุกคนเต็มใจที่จะทำเพราะมีความเชื่อว่าทำแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นซึ่งเรื่องนี้พี่มี่บอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยใครจะไปให้อาจารย์คนไหนลงก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าพี่จะเตือนหรือว่าให้ข้อคิดเนี่ยเลือกหน่อยเลือกสถานที่ที่มันปลอดภัยเลือกอาจารย์ที่มันดูแล้วโอเคหน่อยอะค่ะ
อืม
จริงๆก็มีอาจารย์หลายท่านทำแบบนี้
หรอแบบว่าลง
ใช่ มีอาจารย์หลายท่านทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ลงหน้าอกลงข้างล่างเอมมี่ผ่านตรงนี้มาหมดแล้วแต่ตัวเอมมี่เองไม่ได้เป็นคนทำแต่แค่เอมมี่เป็นผู้ช่วยอาจารย์
ก็แสดงว่าเคยเห็นว่ามันมีพิธีอะไรแบบนี้
มีพิธี
ของผู้หญิงก็มี
ใช่ค่ะผู้หญิงก็มีแล้วส่วนมากทุกคนเต็มใจที่จะมาทำนะคะก็แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะต้อง save ลูกศิษย์ถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนลูกค้าในเมื่อลูกค้าเข้ามาหาเราเราก็ต้อง save ความเป็น privacy ของเขาส่วนมากเราจะเน้นกันไปทางสักเสน่ห์มากกว่านะคะการลงข้างล่างข้างบนเนี่ยนี้คือมันไม่ไม่ค่อยมีแล้วนะคะเพราะว่าเอมี่ก็คุกคีมาตรงนี้ประมาณจะสิบปีนะคะคืออะไรที่บนล่างหน้าหลังอะไรที่มันแบบเป็นอนาจารเนี่ยเหมือนเขาหยุดทำกันไปนานแล้วค่ะก็จริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยว่าฉันอยากลงตรงนี้ถามว่าได้ไหมก็ได้ก็แล้วแต่ว่าอาจารย์คนไหนท่านทำให้แต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะไปเราต้องดูด้วยว่าที่ตรงนั้นปลอดภัยกับเราไหม
อืมพี่มี่ก็ให้ทัศนะเอาไว้ตรงนี้ว่าถ้าเลือกจะไปเลือกจะทำเอางี้เรื่องความเชื่อเราห้ามกันไม่ได้
อืม อืม
ฮะ
ดูให้มันปลอดภัย
เออถูก
ครับ
ว่าแบบไอ้เรื่องของจริงมันก็พิสูจน์กันยากเอาแค่ว่าแบบเราไปแล้วมันไม่มีภาพหลุดโดนแอบถ่ายหรือว่าพออยู่กัน
เออ
ลับๆสองต่อสองโดนอนาจารน่ะ
ไม่โดนหลอกอะ
นี่
เออเป็นแบบนั้น
เออพูดง่ายๆไม่โดนหลอกไปแบบนั้นนะฮะ